สายรักสายเลือดตอนที่3มนมีนาย้ายบ้านมาอยู่กับใหญ่แถมต้องนอนห้องเดียวกัน เสื้อผ้าการแต่งตัวเธอต้องเปลี่ยนทุกอย่างเพราะเป็นคู่มั่นก็เป็นหน้าตาของคุณใหญ่ รถก็ต้องขับหรู งานนี้มนมีนาต้องปรับการใช้ชีวิตใหม่ แถมกฎระเบียบสุดเนียบของคุณใหญ่ งานนี้เธอจะรอดไหม กับบรรยากาศที่คนภายในบ้านก็ค่อยจะดูถูกเธอ โดยเฉพาะ ปรเมศคำพูดที่หลุดออกมานับวันก็ทำให้ตัวเองดูต่ำลงขึ้นทุกวัน ดูเหมือนจะมีแต่นวลจันทร์ที่ดีกับมนมีนามากที่สุด เรื่องทางธุรกิจในตระกูลเหมรัตสิริ ก็มีแต่เรื่องให้ปวดหัว พี่น้องก็ที่คอยด่ากัน โครงการของปรินกำลังเสร็จสมบูรณ์เป็นหน้าเป็นตาแก่วงตระกูล ปรเมศว่าถ้าใหญ่ไม่ช่วยตั้งแรกก็คงไม่สำเร็จ ผ่านกันไปถึงการเอาเงินกงสี แค่โครงการเดียวใช้เงินเยอะไปการจ้างสื่อให้ลูกชายได้หน้าและขอให้อาภาพัฒน์ใช้เงินเบาๆลงหน่อย เถียงกันจนปราโมทต้องค่อยห้ามปรามทั้งคู่ ปรเมศพอได้เป็นประธานก็เอาใหญ่ มนมีนาได้ทราบว่าแม่ของเธอถูกสั่งห้ามไม่ให้ออกไปไหนและแม่บ้านทุกคนไม่มีสิทธิ์ถ้าคุยกับเธอไม่งั้นจะโดนไล่ออก อาภาพัฒน์ให้มนมีนาไปเปิดตัวงานโครงการใหม่ ในฐานะคู่มั่นของคุณใหญ่ ปรินโมโหที่ไอใหญ่กับพ่อของมันได้หน้าไปหมด แถมบอร์ดผู้บริหารก็ให้ความเชื่อกับพวกมัน2 คนจนอาภาพัฒน์ต้องมาค่อยปลอบ และอีกไม่นานแม่จะทำให้ปรินได้ขึ้นประธานบริษัทคนใหม่ ตอนนี้จึงต้องเล่นไปตามน้ำ งานเริ่มต้นด้วยดี นักข่าวเตรียมรอถ่ายสัมภาษณ์มนมีนาก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันมีคนมาป่วนจนเธอเสียหายหาว่ามนมีนาคอยจับพวกเศรษฐีรวยๆและล้างผลาญสมบัติจนเกลี้ยง และหาว่ามนมีนาเป็นแค่เด็กเลี้ยงของคุณใหญ่ มนมีนาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา งานนี้เป็นแผนของอาภาพัฒน์ที่ทำให้คุณเสียชื่อเสียงเพื่อบอร์ดผู้บริหารเปลี่ยนใจมองเห็น ปรินมากขึ้น มีคนจะมาทำร้ายมนมีนา แต่คุณใหญ่ก็มาช่วยได้ทัน และตอบคำถามนักข่าวถ้าไม่มีมนมีนาคงไม่มีใหญ่ในวันนี้ เพราะเธอเป็นคนช่วยชีวิตเขาแล้วขอให้ทุกคนให้เกียรติเธอ และคนที่แอบอ้างคุณใหญ่จะเล่นงานให้ถึงที่สุด และประกาศว่าจะมีการแต่งงานเร็วๆนี้ บ้านมนมีนารู้เข้าก็อึ้ง ทนายพรชัยถูกจับตัวไป คนร้ายได้เอาพินัยกรรมไป ปรเมศมาโวยวายใหญ่ที่เอามนมีนาไปออกงานกลัวจะเสียหน้าและกลัวว่า ข่าวลือที่คุณใหญ่เอาเงินไปเปย์สาวจะเป็นความจริง และกลัวว่าบอร์ดจะไม่เชื่อมั่นและปรเมศจะเสียเก้าอี้ประธานให้ปริน มนมีนาขึ้นหาแม่ที่ชั้นบนด้วยความช่วยเหลือจากแม่บ้านไม่เจอแม่แต่ดันเจอตรีประภา แทนงานนี้แย่แล้ว ตรีประภาแค่มาหาปรเมศแต่คุณปรเมศไม่อยู่ ส่วนมนมีนาเธอได้มาเจอหน้าแม่ก่อนที่จะไล่กลับไป แต่ตรีประภาก็ไม่หยุดหาเรื่องเธอ จนใหญ่ผ่านมาพอดี แต่ใหญ่กลับดูจะเข้าข้างมนมีนามากกว่า ทำเอาตรีประภาเสียใจอยู่ไม่น้อยเพราะใหญ่เรียกดูเธอมาตั้งแต่เล็ก ใหญ่โมโหที่มนมีนาไม่เชื่อฟัง และขู่ว่าจะยกเลิกสัญญาถ้ามนมีนายังไม่เชื่อฟัง และอย่าหวังว่าจะเจอแม่ของเธอ ปราโมทตั้งใจทำโครงการเพื่อตอบรับชาวต่างชาติที่เข้ามารักษาในโรงพยาบาล มีถึง 4 ภาษา ในทำเลใจกลางเมือง ถ้าฝ่ายผู้บริหารตอบรับก็จะเริ่มทำโครงการ มาถึงปรเมศก็ไม่เห็นด้วยที่เอาที่ดินตระกูลไปทำโรงพยาบาล โปรเจกต์นี้เจ้าสัวอนุมัติแล้วด้วย แต่บังเอิญเจ้าสัวมาเสียชีวิตสักก่อน แต่ประธานใหญ่อย่างปรเมศสั่งยกเลิกโครงการนี้ไปสักพักแล้ว ปรเมศตัดสินใจแล้วว่าจะค็อกเทลเราสักพักคุณใหญ่ก็เข้ามา ใหญ่เห็นด้วยกับค็อกเทลเราศูนย์รวมการบันเทิงแต่หักหน้าพ่อเต็มๆ โดยรับประกันเพราะเขาจะเป็นหัวหน้าใหญ่ในการดูแล เพราะปรเมศไม่มีประสบการณ์นะ ปราโมทไม่พอใจและอยากให้ปรเมศตัดสินใจคิดดูอีกที ปรเมศพูดว่า ปราโมทเกือบจะมีมวย นวลจันทร์ต้องคอยห้าม วันต่อมาใหญ่พามนมีนาไปลองชุดเจ้าสาว แต่นี้ไม่ใช่ข้อตกลงของเธอก็แค่มั่นกันหลอกๆ คุณใหญ่บอกเพื่อความสมจริง คุณใหญ่ลงรูปคู่กับมนมีนาเพื่อยจวไออู้คนร้ายที่ลักพาตัวทนายพรชัย นวลจันทร์มาบังเอิญได้ยินเรื่องที่มนมีนาคุยกับพี่ชาย เรื่องแต่งงานกับคุณใหญ่หลอกๆ เพื่อเหตุผลบางอย่าง ใหญ่โดนตามล่าที่แท้คนที่ชื่ออู้เป็นพ่อของมนมีนา แค่ตามมาเอาตัวเธอคืน ใหญ่ยื่นข้อเสนอให้คืนพินัยกรรม ใหญ่เห็นมนมีนาทำตัวลับๆล่อที่โรงพยาบาล เธอแค่ไปหาพี่ชาย มนมีนาไม่เคยเห็นพ่อของเธอและทิ้งเธอและแม่ตั้งแต่เด็ก จบไปแล้วกับตอนที่3 สนุกกันไหม